สวัสดีครับผมพี่น้อง โหน่ง นัฐพงษ์พูดจาภาษาย่อครับผม วันนี้ มาเล่นป่าครับ มันผมเก็บขากล้องของยายนะครับฝนมันที่ตกพุ่นพี่น้อง ฟ้าห้องมันบึ้มอยู่ มันเก็บขากล้องให้มันกินครับ ครับ จะป่าอย่างพี่น้อง ภาพอัดชันด้วยครับ ภาพอัดชันนะครับผมเอามือจับครับผม เอามือจับถ่ายครับโอ้ขากล้องผมเก็บไปใส่รถเมื่อกี้นี่ครับ ค่อนข้างที่ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ต้องขออภัยพี่น้องด้วยครับ ใหญ่ครับตัวนี้ ครับเห็นตัวขาวๆอยู่ครับ ขออภัยพี่น้องเด้อครับเบ็ดมันแกงครับ เอิ้นกล้องมันแกงมันเบ็ดแกง เอาขาหนีไปครับ โอ้จระเม็ดอีหลีครับพี่น้อง บักแบนครับบักแบน เดี๋ยวเด้อครับพี่น้องผมสีฟ้าเอาขึ้นครับ มันที่ขาด เขี้ยวมันคม ครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับพี่น้อง อย่างละเม็ดครับ โอ้ทุลักทุเลครับนี่ ขอโทษขออภัยน้ำด้วยครับ โอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้เม็ดน้อยนะครับพูดฝ่ามือผม ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ขากล้องผมเอาไปเก็บมึงยาครับฟ้ามันห้อง มันเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขอลำลาทำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัยด้วยครับ มัน บัดอันตั้งขากล้องไว้บนมือก็บ่กินครับ ก็มากินนี่แหละ ขอสวัสดีและขอขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องน้องนะผมผู้จ่าสายย่อครับผม สวัสดีครับ